พวกหมอเนี่ยมันหมอนี่มันทำงานมีเครื่องจักรแล้ววิ่งรอบนู่นวิ่งรอบนี่ ไปไปพอวิ่งรอบไปวิ่งรอบมาเลยมันมันรักษาเป็นคนอื่นดูเลยคนอื่นมันลืมดูตัวเองเออเฮ้ยเพราะที่สุดตัวเองทรุดโทรมลงทั้งทั้งกายทั้งใจเนี่ยไป ใจมันก็เครียดอยู่กับงานกังวลอันนู้นกังวลอันนี้เออเพราะที่สุดเลยจิตใจก็หาความผ่องใสไม่ได้นั่นแหละ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยดูคนอื่นแล้วอย่าอย่าลืมดูตัวเราเองดูตัวเราเองเราต้องดูทั้งกายทั้งใจอย่าไปดูเฉพาะร่างกายเพราะเรามีใจอยู่ด้วย ใจของเราเป็นยังไง เพราะถ้าเราดูแล้วเราก็เห็นหนทางที่จะแก้ไขถ้าเราไม่ดูเนี่ยโอ้ยมีแต่กุ้มอกกุ้มใจมีแต่วุ่นยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรต่ออะไรไปผลที่สุดเมื่อเราไม่ดูใจมันประดังเข้าไปประดังเข้าไปมันมันก็ล้นใจออกมาล้นใจออกมาก็ออกมาทางกายทางวาจาเลยเห็นไหมล่ะมันก็เลยเปื้อนเปื้อนไปเป็นความเปื้อนเปื้อนเป็นความน่ารังเกียจเป็นความที่นำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเองเห็นไหม อันนี้การทำอะไรก็ตามเราจะต้องดูใจของเราด้วยใจของเราไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีปัญหานะถ้าใจเราไม่มีปัญหาดวงเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใจมีปัญหามันก็ว่างานมีปัญหาคนมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาอันนู้นมีปัญหาจริงๆแล้วมันปัญหาอยู่ที่ใจของเราแก้ลงไปที่ใจแล้วหมดปัญหาใจหมดปัญหาแล้วไอ้สิ่งอื่นๆทั้งนอกแหละเราแก้ได้ด้วยเหตุด้วยผล แก้กันด้วยเหตุด้วยผลแก้ด้วยเหตุด้วยผลไม่ว่ามีมีปัญหาอะไรต่ออะไรมาปัญหาอะไรต่ออะไรมาก็ตามขนาดมากมากหรือน้อยขนาดไหนก็ตามไอ้นั่นแหละเขามีมีมาเพื่อให้เราแก้ไขเพื่อให้เราให้ให้เรารับผลปัญญาสติปัญญาของเราเรายิ่งแก้ไขมากเท่าไหร่ยิ่งเกี่ยวข้องปัญหามากเท่าไหร่เรายิ่งเป็นคนฉลาดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไอ้คนที่เขาฉลาดมากเพราะเขาผ่านปัญหามามาก ถ้าคนไม่ผ่านปัญหาไอ้คนนั้นไม่ฉลาดหรอกพอเจอปัญหาเดียวนะจะเป็นจะตายแล้วเห็นไหมล่ะเออคนมีคนที่เขาผ่านปัญหามามากมายไก่กองเจอปัญหาก็โอ้ยขี้ปะติ๋วเลยเห็นไหมเขายิ้มใส่เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่ากลัวปัญหาแต่ขอให้เราเราแก้ปัญหาในหัวใจของเรา รักษาใจของเราให้ผ่องใสพอใจของเราผ่องใสแล้วมันไม่มีความกังวลในไม่มีความกังวลไม่มีความวิตกในสิ่งนั้นสิ่งนี้ตอนนี้เราจะไปเกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวข้องกับคนเกี่ยวข้องกับครอบครัวเกี่ยวข้องกับอะไรต่ออะไรมันเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายมีเหตุมีผล นะอันนี้เราจะเกี่ยวข้องเราจะแก้ไปได้ เพราะฉะนั้นคนเราถ้าถ้าเราไปแบกปัญหาเมื่อไหร่เราจะทุกข์เราจะอกแตกตายนะ ไอ้คนอกแตกตายเพราะมันแบกปัญหามันไม่แก้ปัญหามันแบก เออถ้าแก้ปัญหาเราไม่ไปทุกข์หรอกแบกปัญหานี่ทุกข์ทำไมจะต้องเป็นกูทำไมจะต้องเป็นเราทำไมจะต้องอย่างนั้นมีแต่ทำไมทำไมทำไมอ่ะใช่ไหมล่ะนั่นแหละ คนแบกปัญหาเนี่ย ปัญหาเขาไม่ได้มีไว้ให้แบก เขามีไว้ให้แก้ถึงเราแก้ไม่ได้เดี๋ยวนี้แต่มันอยู่ไม่ได้ตลอดไปเดี๋ยวมันก็ดับไปเองเห็นไหมเราก็สอนตัวเราเองเอ้ยเดี๋ยวมันมันเราแก้มันไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวมันก็ต้องดับไปเลยไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วไม่ดับไปเพราะฉะนั้นเราจะไม่หวั่นไหวกับปัญหาเลย ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสขนาดไหนเราจะไม่หวั่นไหว เราจะค่อยๆแก้ค่อยๆดูมันไปศึกษามันไปเหมือนกับเชือกเนี่ยเชือกถ้ามันยุ่งซะจริงๆอ่ะดูสิ เชือกถ้ามันยุ่งซะจริงๆเนี่ยถ้าเรากลัวความยุ่งแล้วเราอารมณ์เสียอะไรก็ดึงดึงกระชากมันมันยิ่งยุ่งใหญ่ใช่ไหม เพราะนั้นเชือกมันยุ่งยุ่งมากเนี่ยยุ่งวงใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เราอย่าไปกังวลแต่ให้เราค้นในความยุ่งเลยแหละ ค้นลงไปในความยุ่งเราค้นไปค้นไปเราจะเจอปมมัน ไอ้ปมตัวเนี้ยที่เราจะแก้ พอเราแก้ปมหลุดแล้วตอนนี้หมดยุ่งเลยเห็นไหม ปัญหาทุกปัญหาเหมือนกันศึกษาลงไปที่ปัญหานั่นแหละไอ้เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเนี่ยดูมันเข้าไปดูมันเข้าไปเราจะไปเห็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดปัญหาตัวนั้นมาไอ้ตัวเหตุตัวนี้เราจะต้องแก้ แก้ด้วยสติปัญญาของเราเนี่ยแก้ด้วยจิตที่เป็นปกติถ้าเราแก้ด้วยอารมณ์ของเราแก้ด้วยความโกรธความโลภความหลงมันแก้ไม่ได้หรอกมันมีแต่เพิ่มเหมือนกับเราจะดับไฟอ่ะไอ้ไฟเราเห็นแล้วอ่ะมันร้อน มันร้อนเราจะดับไฟเรามีแต่เอาฟืนไปใส่เอาฟืนไปใส่มันจะดับได้ไหมมันก็เพิ่มความร้อนขึ้นเท่านั้นเนี่ยใช่ไหมล่ะเราจะดับไฟเราเอาตรงตรงข้ามเนี่ยเอาน้ำไปใส่ มันจึงดับวิวิถอนฟืนออกมาใช่ไหมล่ะไอ้ไอ้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันกันมันเกิดขึ้นมาจากกิเลส กิเลสจากปุถุชนเนี่ยความโลภความโกรธความหลงไอ้ราคะตัณหาต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นนั่นแหละเป็นตัวที่สร้างปัญหาขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปไปดับมันไม่ได้มีแต่เพิ่มขึ้น สิ่งที่เราจะดับได้เราถอนสิ่งเหล่านี้ออก ถอนสิ่งเหล่านี้ออกเอาน้ำติดน้ำธรรมเข้าไปดับ เพราะฉะนั้นคนเราชีวิตของคนเราเกิดขึ้นมาตลอดชีวิตจะไม่ให้มีปัญหามันไม่มีแล้ว อย่าไปกลัวมันเออ ปัญหาในตัวเราเองปัญหาในครอบครัวปัญหาในวงงานปัญหาในสังคมมันมีทั่วไปทุกหนทุกแห่ง สิ่งเหล่านั้นบอกเลยมันมีไว้ให้เราแก้ไม่ได้มีไว้ให้เราแบก เมื่อเรายิ่งแก้มันก็เราก็ยิ่งฉลาดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไปนั่นแหละ นั่นแหละเพราะนั้นอย่าไปกลัว <laughs> เดี๋ยวพอพอเจอปัญหามีแต่นอนมือก่ายหน้าผากเลยโอ้ยทำไมจะต้องกลัว <laughs> นั่นมันไม่แก้แล้วมันไปแบกแล้วใช่ไหมล่ะ